ตอนที่หนึ่ง เขาหมื่นเซียน สำนักตำหนักหมื่นเทพ เขาหมื่นเซียน ยอดเขาสูงเสียดฟ้าตั้งตระหง่าน ผู้คนเรียกขานนามเขาหมื่นเซียนดึกสงัดบรรยากาศหาได้เงียบสงบ สายลมพัดกระโชกดังครืนครั่น สายวิชูและแปลปลาบน่ากลัว อสนีบาตฟาดเปรี้ยงเสียงดังฟ้าถล่มแผ่นดินทลาย หาฝนกระหน่ำสาดเพลงมาอย่างบ้าคลั่ง สำนักตำหนักหมื่นเทพ ในค่ำคืนนี้โกลาหลอลหม่าน พ่อบ้านคนรับใช้ ต่างเร่งก่อไฟเติมฟืนต้มน้ำจนเดือดพล่าน ท่ามกลางสายฝนกระหน่ำเพลงมาไม่หยุดยั้ง ร่างเลือนรางห้าสายวิ่งฝ่าสายฝนอย่างเร่งร้อน พอเท้าเหยียบย่างสัมผัสพื้นซึ่งมีหลังคาปกคลุม คนทั้งห้าหยุดยืนแลเห็นเป็นสองบุรุษกับสตรีอีกสามนาง บุรุษหนึ่งแต่งกายคล้ายบัณฑิต บุรุษหนึ่งแต่งกายมิดชิดรัดกุม เพียงมองผ่านคาดคะเนได้ไม่ผิดพลาด ทั้งสองมีวิชาฝีมือติดตัว อายุราวสามสิบเศษ สตรีสามนางวัยกลางคน แต่งกายไม่คล้ายชาวยุทธเท่าใดนัก คนรับใช้เห็นเช่นนั้น รีบวิ่งออกมาพร้อมกับชุดใหม่ให้ทั้งหมดผลัดเปลี่ยน บุรุษในชุดใหม่เพิ่งผลัดเปลี่ยน แต่ยังคงไว้ซึ่งบุคลิกภาพของบัณฑิต ส่งเสียงกล่าวถามว่า ท่านหมอทั้งสาม พวกท่านผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว หรือไม่ สตรีหนึ่งในหมอตำแย ส่งเสียงกล่าวตอบว่า เราทั้งสามคนผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่เรียบร้อยแล้ว จากนั้น สตรีอีกผู้หนึ่ง ในจำนวนหมอตำแยสามนาง ส่งเสียงกล่าวถามว่า เราทั้งสามคนล้วนเตรียมตัวพร้อมแล้ว ไม่ทราบว่าพวกท่านทั้งสอง จะให้เราทั้งสามทำคลอดให้กับผู้ใด บุรุษผู้หนึ่ง ซึ่งอยู่ในชุดแต่งกายรัดกุม ส่งเสียงกล่าวตอบกับหมอตำแยทั้งสามว่า ฮูหยินทั้งสามบังเอิญเจ็บท้องคลอดพร้อมกันมิได้นัดหมาย เราได้จัดแจงห้องหับ แยกเป็นสามส่วนมีปะปน ท่านหมอทั้งสามติดตามคนของเราไป อุปกรณ์น้ำต้มล้วนเตรียมพร้อม มิตกหล่นขาดเหลือ ที่แท้สตรีวัยกลางคนทั้งสาม พวกนางเป็นหมอตำแยนั่นเอง บุรุษทั้งสองคน ลงเขาไปรับตัวพวกนางมาตั้งแต่หัวค่ำ หลังจากทราบแน่ว่าสตรีภายในห้องสามนาง ต่างร้องครวญครางโอดโอยท้องแก่ อีกทั้งยังมีน้ำคร่ำไหลหลังมิยังหยุด คำนวณแน่ไม่พ้นค่ำคืนนี้ สตรีทั้งสามต้องให้กำเนิดทารกน้อยให้เชยชม หมอตำแยทั้งสามชำนาญการทำคลอด ไม่ส่งเสียงวนอดถามให้มากความ แยกย้ายก้าวเท้าตามติดผู้นำพา เบียดร่างผ่านบานประตูห้องหับเข้าไป ก่อนที่หญิงรับใช้จะปิดประตูลง ฟ้าฝนไม่เป็นใจดังกลั่นแกล้งผู้คน ผ่านมาหลายวันอากาศแห้งแล้งไร้เมฆหมอก ค่ำคืนนี้ไม่มีเค้าลางว่าจะมีพายุฝนเกิดขึ้น จู่ๆพลันพายุพัดโหมรุนแรงกระหน่ำทั้งสี่ทิศแปดทาง นำซ้ำฟ้ายังร้องก้องคำรามดังโกรธแค้น สายวิชุสีขาวปนเหลืองและแปลบปลาบ ฉาบทั่วทองนภาราตรีอันมืดมิด ก่อนที่สายฝนจะสาดเพลงมา โดยมิลืมหูลืมตาอย่างบ้าคลั่ง ภายในห้องทำคลอดทั้งสาม เสียงร้องโอดโอยของสตรีดังเล็ดลอดออกมามิขาดหู ปานว่าจะขาดใจลงไปบัดเดียวนั้น เสียงหมอตำแยส่งเสียงกำชับเอาใจช่วย ดังสลับสับเปลี่ยนกับเสียงร้อง จนยากจำแนกเสียงคนกับเสียงฟ้าฝน ยามนั้น ได้ยินเสียงหมอตำแยผู้หนึ่ง ส่งเสียงเร่งเร้าเอาใจช่วยดังออกมาว่า ออกแรงเบ่งอีกทีนั่นแหละใกล้แล้วข้าพเจ้าเห็นศีรษะเด็กแล้วสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆแล้วเบ่ง ภายในห้องทำคลอดทั้งสามเสียงหมอตำแยส่งเสียงดังออกมาเป็นระยะภายนอกห้องทำคลอดบุรุษหลายคนต่างเดินไปมาไม่หยุดนิ่งบ้างชะเง้อเงี่ยหูสดับรับฟังภายในห้องทำคลอดพลันเงียบเสียงลงชั่วขณะแต่ทว่าภายนอกห้องเสียงหัวใจของหลายคนต่างเต้นตูมตามดังกลองนับร้อยถูกตีกระหน่ำพร้อมๆกันผู้คนกระสับกระส่ายคล้ายยืนไม่ติดพื้นบ้างเดินสวนสลับกันไปมาปานพยัคฆ์ติดกับดักนายพรานปานฉะนั้น ทันใดนั้นสายอสนีบาตฟาดทลายเปรี้ยงลงมาจนสว่างจ้าไปทั่วท้องฟ้าอันมืดมิดยามค่ำคืนภายในห้องที่เงียบสงบพลันดังกึกก้องด้วยเสียงร้องของทารก แวะแวะแวะ เสียงร้องจ้าดังแข่งพร้อมกันทั้งสามห้องผู้ที่ยืนรออยู่ภายนอกห้องต่างส่งเสียงร้องตื่นเต้นยินดีแทบกระทำสิ่งใดไม่ถูกผ่านไปเพียงชั่วลัดนิ้วบนฝ่ามือเสียงภายในห้องทั้งสามพลันค่อยๆเงียบสงบลงแต่ทว่าจู่ๆห้องทำคลอดที่ตั้งอยู่ตรงกลางเกิดเสียงทารกร้องลั่นสนั่นจ้าขึ้นอีกคราเสียงทารกตะเบงเสียงแข่งกับเสียงฟ้าและพายุฝนจนกระทั่งฟังไม่ได้สับจับทิศทางจำแนกไม่ออก ชั่วครู่ให้หลังทุกสับสิ่งเงียบงันลงอีกครั้งภายในห้องจุดเทียนไขสว่างไสวภายนอกตึกใหญ่พายุพัดผ่านพ้นเลยไปสายฝนไม่มีร่วงหล่นจากฟากฟ้าแม้แต่เม็ดเดียวฟ้าหลังฝนย่อมสดใส อรุณไทยไขแสงในตอนเช้าของวันนี้สำนักตำหนักหมื่นเทพจะรีบแจ้งข่าวดีเกี่ยวกับทารกที่เพิ่งคลอดไปทั่วยุทธภพทารกน้อยที่เกิดมาพร้อมกับสายฟ้าและพายุฝนกระหน่ำปรากฏการณ์เช่นนี้คงมิใช่ลางร้ายบอกเหตุเพศภัย บุรุษที่ยืนคอยอยู่เบื้องนอกต่างใจจดใจจ่อว่าเมื่อใดหมอตำแยจะอุ้มทารกน้อยออกมาให้เชยชมบางอยากทราบว่าทารกที่กำเนิดเกิดมาเป็นทารกเพศชายหรือว่าเพศหญิงกันแน่ ทันใดนั้นภายในห้องทั้งสามบังเกิดเสียงประหลาดดังขึ้นฟังคล้ายมีคนทลายช่องหน้าต่างเข้ามาจากทางด้านหลังมีรอชาบุรุษด้านนอกหลายคนพุ่งร่างพังบานประตูแยกย้ายเข้าไปภายในห้องทั้งสามเป็นเวลาเดียวกันกับเงาร่างชุดดำสามคนทลายช่องหน้าต่างพุ่งร่างหลบหนีออกไปพอดีถ้าร่างช่างรวดเร็วน่ากลัวยิ่ง ยามนั้นยังไม่ทันส่งเสียงกล่าวถามสตรีทั้งสามนางที่เพิ่งให้กำเนิดทารกร้องขึ้นพร้อมกับยกมือชี้นิ้วไปยังช่องหน้าต่างทางด้านหลังห้องซึ่งคนร้ายใช้เป็นเส้นทางหลบหนีพวกนางต่างส่งเสียงร้องด้วยสีหน้าท่าทางแตกตื่นพร้อมเพรียงกันว่า ลูกข้าพเจ้ามีคนร้ายขโมยทารกไปแล้ว บุรุษในที่นั้นพากันพุ่งร่างติดตามไปทันทีเมื่อติดตามมายังเบื้องนอกเงาร่างของคนชุดดำผู้หนึ่งซึ่งเข้ามายังห้องที่ตั้งอยู่ตรงกลางคนผู้นี้มีท่าร่างปราดเปรียวรวดเร็วยิ่งพุ่งร่างปราดปราดราวเหินบินเห็นเพียงเงาร่างเลื่อนรางราววิญญาณผีพูดพรายพริบตาเดียวโอบอุ้มทารกน้อยกลืนหายไปกับความมืดมิดกระทั่งไม่เห็นเงา ชุดดำอีกสองคนมือข้างหนึ่งโอบอุ้มทารกมืออีกข้างที่ว่างเปล่ายกขึ้นแล้วแผ่พุ่งพลังวัดซัดเข้าใส่ผู้ติดตามคราวเดียวสิบกว่าฝ่ามือ ดารุณีวัยยี่สิบห้าปีพุ่งร่างแคล้วคล่องออกไปท่ารังดังนางแอ่นเหินลมตัวหนึ่งพร้อมกับส่งเสียงกล่าววาจาดังมาว่า ยี่ซือศิษย์พี่รองข้าพเจ้าจะรีบไปตามซือแปะอาจารย์กับศิษย์พี่ใหญ่รวมทั้งศิษย์น้องรองมาช่วยพวกท่านล้อมกับพวกมันเอาไว้อย่าให้หลบหนีไปได้แล้วข้าพเจ้าจะรีบกลับมาช่วยอีกแรงหนึ่ง บุรุษผู้ซึ่งถูกเรียกหาว่ายี่ซือส่งเสียงตะโกนกล่าววาจาโต้ตอบกลับไปว่า สาซือม่วยศิษย์น้องสามเจ้ารีบไปอย่าได้ชักช้ารีบรุดไปติดตามอาจารย์มาเร็วเข้ายามนี้เหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายยิ่งผู้ที่ดารุณีเมื่อครู่เรียกหาเป็นศิษย์พี่รองกับบุรุษอีกผู้หนึ่งซึ่งแต่งกายคล้ายบัณฑิตและยังมีมือดีอีกหลายคนต่างพากันแยกย้ายกักล้อมร่างชุดดำสองคนเอาไว้กึ่งกลางมีเพียงชุดดำอีกผู้หนึ่งซึ่งหลบหนีไปได้ก่อนหน้านี้พร้อมกับทารกน้อยที่เพิ่งให้กำเนิดเกิดมา หลังจากนั้นการต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดเผ็ดร้อนชุดดำทั้งสองคนแม้มือข้างหนึ่งจะโอบอุ้มห่อผ้าเอาไว้ซึ่งภายในห่อผ้ามีทารกน้อยที่เพิ่งคลอดอยู่ด้วยแต่ทว่าสภาวะท่าร่างกลับไม่สะดุดติดขัดฝ่ามือข้างที่ว่างเปล่าใช้ออกติดต่อกันสิบห้าฝ่ามือเท้าที่ก้าวย่างยิ่งไม่สับสนเสียหลักผลักหนึ่งฝ่ามือคนที่กักล้อมกระเด็นกระดอนไปหนึ่งคนผลักสองฝ่ามือกระเด็นไปสองคนชุดดำอีกคนกวาดเท้าในคราวเดียวเกี่ยวผู้คนล้มหงายไปถึงห้าหกคน แต่กระนั้นบุรุษในชุดบัณฑิตกับศิษย์พี่รองซึ่งดารุณีนางนั้นเรียกหาเมื่อครู่มีฝีมือรวดเร็วร้ายกาจไม่ตกเป็นรองสองชุดดำเท่าใดนักอีกทั้งยังมีสองมือที่ว่างเปล่ามิได้โอบอุ้มสิ่งใดไว้ในอ้อมแขนดังนั้นยิ่งพลิกแพลงสำแดงท่าร่างได้มากกว่า คนชุดดำสองคนสู้พลางถอยพลางมีอยู่ครั้งหนึ่งเกือบถูกฝ่ามือของสองบุรุษทำร้ายคนชุดดำทั้งสองยามลนลานสับสนห่วงตนมากกว่าห่วงทารกในอ้อมแขนต่างโยนทารกทั้งสองลอยควางขึ้นกลางอากาศแล้วประกบฝ่ามือทั้งสองเข้าปะทะกับสองบุรุษเมื่อปะทะฝ่ามือแล้วร่างต่างแยกจากทารกน้อยทั้งสองหมดสภาวะร่างร่วงหล่นตกพื้นชวนหวาดเสียวในขณะที่ทุกคนยังคงต่อสู้ติดพัน ทันใดนั้นสตรีนางหนึ่งโลดแล่นมาแล้วคว้ามารับทารกผู้หนึ่งเอาไว้ได้ส่วนทารกอีกคนหนึ่งซึ่งอยู่ในหอผ้าคนชุดดำหลังจากต่อยหมัดใส่บุรุษชุดบัณฑิตแล้วลอยตัวขึ้นคว้ามารับห่อผ้าของทารกอีกคนไว้ได้หวุดหวิดหวาดเสียวแล้วพุ่งร่างหลบหนีอย่างรวดเร็ว ฉับพลันทันใดนั้นสตรีอีกนางหนึ่งซึ่งไม่ทราบว่ามาจากทิศทางใดพุ่งร่างติดตามคนชุดดำผู้นั้นไปในระยะกระชั้นชิดคนผู้นั้นโอบอุ้มทารกพุ่งร่างปราดปราดไปสำหรับกับคนอื่นๆไม่มีผู้ใดมีเวลาใส่ใจหันไปมอง สตรีนางนั้นสวมใส่อาภรณ์สีแดงสดใสขณะพุ่งร่างไล่ติดตามส่งเสียงตวาดเจ้ยแจ้วดังว่า ชั่วช้าสามาน กระทั่งทารกน้อยไร้เดียงสายังกล้าลงมือ รีบส่งทารกน้อยคืนให้แก่เราบัดเดียวนี้ ยามนั้น เหตุการณ์ทางด้านหลัง หลายคนต่างกำลังพัวพันจัดการกับชุดดำที่เหลืออีกผู้หนึ่ง ซึ่งในมือของมันในขณะนี้ ไม่มีทารกน้อยในอ้อมแขน ให้เกกสภาวะการลงมือ คนชุดดำผู้นี้แม้มีฝีมือกล้าแข็ง แต่ทว่าคู่มือมีจำนวนมากหลาย บุรุษผู้หนึ่งซึ่งลงมือเกรี้ยวกราด ส่งเสียงตวาดกับชุดดำผู้นั้นดังว่า ยินยอมให้เราจับกุมตัวแต่โดยดี โทษตายจะได้กลายเป็นโทษเป็น หากเจ้ายังได้รันแข็งขืน สุดท้ายจะถูกรุมสับร่างดังเต้าหู้เหลวก้อนหนึ่ง คนชุดดำผู้นั้นแค้นเสียงเฮในลำคอคำหนึ่ง ไม่กล่าววาจาโต้ตอบ คล้ายดังกลัวเกรงว่า น้ำเสียงของตนเองที่เปล่งออกมา จะกลายเป็นว่าเปิดโปงฐานะอันแท้จริง มันสำนึกตัวเองดีว่า ขืนยังชักช้า ปล่อยเวลาให้ผ่านไปเนิ่นนาน สุดท้ายมันต้องกลายเป็นเต้าหู้เหลวก้อนหนึ่งจริงๆ เมื่อขบคิดได้เช่นนั้น มันฟาดกราดฝ่ามือออก ล่อหลอกหมุนควงร่างเป็นวง สายตามองหาช่องว่างหลบหนี หากเจ้าสำนักตำหนักหมื่นเทพปรากฏตัว อย่าหมายว่าจะรักษาศีรษะบนบ่าเอาไว้ได้ เมื่อมองเห็นช่องศพโอกาส รีบถีบเท้าพุ่งร่างปรัดถอยหลัง แล้วหยิบยืมพลังอาศัยเคล็ดสีตำลึงปาดพันช่าง พุ่งร่างแทรกหายไปกับความมืดมิด ยามนั้น ร่างของชายชราผมขาวราวไหมเงิน สวมชุดยาวพุ่งร่างสาทยานมาดังสายลมหอบหนึ่ง ด้านหลังยังติดตามด้วยดารุณีหน้าตาหมดจด ซึ่งเป็นผู้ไปตามชายชราดังกล่าว มานั้นเอง ในขณะที่พุ่งร่างมาถึง เป็นเวลาเดียวกันกับบุรุษสองคนกำลังพุ่งร่างติดตามชุดดำกับสตรีชุดแดงไป ในทิศทางมุ่งไปยังริมผาฟากหนึ่ง ดังนั้น ทุกคนที่เหลือกับคนที่เพิ่งมาถึง จึงพากันวิ่งติดตามไปโดยมิได้นัดหมาย ริมผาคนชุดดำโอบอุ้มทารกกำลังต่อสู้อยู่กับสตรีในชุดสีแดงสดใส สตรีชุดแดงนางนั้น คล้ายยังไม่ฟื้นคืนพละกำลัง สภาวะท่าร่างจึงซวนเซเสียหลักอยู่บ้าง เสียงสตรีนางนั้น ส่งเสียงร้องตวาดดังกังวานว่า เจ้าคนชั่วช้า ที่แท้เจ้าเป็นผู้ใดกันแน่ รีบส่งทารกน้อยในมือของเจ้า คืนมาให้แก่เราเร็วเข้า สตรีในชุดสีแดงนางนั้น ปากส่งเสียงตวาดลั่น ฝ่ามือฟาดพุ่งออกแย่งชิง เท้าเตะกราดเข้าใส่ข้อเท้าคนชุดดำผู้นั้น คนชุดดำคล้ายไม่แยแสสนใจ เบี่ยงตัวหลบหลีกซ้ายขวา แล้วซัดฝ่ามือข้างที่ว่างเปล่า เข้าใส่ร่างสตรีนางนั้นเต็มแรง ยามนั้น บุรุษในชุดบัณฑิต คล้ายมองเห็นว่าผิดท่า รีบส่งเสียงเปล่งวาจาร้องตะโกนออก บอกสตรีนางนั้นให้ระวังตัวว่า น้องหญิง อันตรายแล้ว แต่ทว่า เสียงร้องเตือนของบุรุษในชุดบัณฑิต คล้ายยังช้าไปก้าวหนึ่ง เมื่อเสียงทึบดังขึ้น พร้อมกับฝ่ามือกระทบร่างอย่างถนาธนี ดังว่าวไร้สายปลิดปลิวตามแรงลม ร่างสตรีนางนั้น กระเด็นร่วงหล่นตกหน้าผาไป ยามนั้น ทุกคนต่างส่งเสียงร้องพร้อมเพรียงกัน ด้วยความตระหนกตกใจยิ่ง แต่ทว่าไม่มีผู้ใดช่วยเหลือเอาไว้ได้ทัน คนชุดดำผู้นั้นมันมิรีรอชักช้า อาศัยช่วงจังหวะนี้ พุ่งร่างโลดแล่นไปกับความมืดมิด กระทั่งไม่ทิ้งร่องรอยหลักฐาน เอาไว้แต่อย่างใด บุรุษในชุดบัณฑิตสีขาว กระโจนสู่ริมผาสองมือไขว่คว้าควานหาร่าง แต่ทว่าริมผาว่างเปล่าปราศจากผู้คน พื้นผาซึ่งเต็มไปด้วยโขดหินลื่นเฉอะแฉะ สืบเนื่องจากสายฝนที่เพิ่งตกผ่านพ้นไปได้ไม่นาน อีกทั้งด้านล่างยังมืดมิดมองไม่เห็นสิ่งใด บุรุษชุดบัณฑิตสีขาว ส่งเสียงตะโกนก้องร้องเรียกเรียกหา ดังคนบ้าคลุ้มคลั่งเสียสติ ทุกคนในที่นั้นรีบเข้ามาช่วยกันค้นหา แต่ทว่าไร้ผล มิเห็นคนไม่พบร่างของสตรีชุดแดงนางนั้นแล้ว ทันใดนั้น บุรุษอีกผู้หนึ่ง วิ่งมาด้วยท่าร่างอันปราดเปรียว เมื่อทิ้งเท้าทั้งสองหยุดยืน ส่งเสียงแจ้งแก่ทุกคนว่า แย่แล้วทุกท่านรีบติดตามมาด้านนี้เร็วเข้า ผู้กล่าววาจา เป็นศิษย์คนโตของสำนักตำหนักหมื่นเทพ ผู้คนในที่นั้นมีรังรอชักช้า รีบพุ่งร่างติดตามไปทันที หลงเหลือไว้เพียงบุรุษชุดบัณฑิต มันยังคงนั่งแข็งทื่อซึมเศร้าราวซากศพ ยามนั้น เมื่อทุกคนมาถึง ซึ่งเป็นห้องที่ตั้งอยู่กึ่งกลางสำหรับใช้เป็นห้องทำคลอด เมื่อไม่นานมานี้ ภาพที่เห็นอยู่เบื้องหน้า สร้างความตระหนกตกใจ แก่เจ้าสำนักตำหนักหมื่นเทพลวิยู่เฉียน ท่านรีบผัวพุ่งร่างเข้าไป ใช้สองมือประคองร่างบุรุษผู้หนึ่ง ซึ่งนอนหายใจรวยรินจวนสิ้นใจ ข้างๆยังนอนอยู่ด้วยสตรีอีกนางหนึ่ง สภาพไม่แตกต่างกันเท่าใดนัก เจ้าสำนักตำหนักหมื่นเทพลวิยู่เฉียน ส่งเสียงวุ่นวายถามดังว่า เป็นฝีมือผู้ใดเหวินอี้ รีบบอกกล่าวต่อบิดามาเร็วเข้า ภรรยาเจ้าเล่าเป็น เป็นฝีมือของผู้ใด บนพื้นห้อง นอนอยู่ด้วยบุรุษกับสตรีคู่หนึ่ง บุรุษนั้นเป็นบุตรชายของเจ้าสำนักตำหนักหมื่นเทพลวิยู่เฉียน นามลวีเหวินอี้ ส่วนสตรีเป็นสะใภ้ท่าน นามเพ่ยอิง ซึ่งเพิ่งให้กำเนิดทารกน้อยนั้นเอง คนทั้งสองหายใจรวยรินใกล้สิ้นลม ศิษย์สตรีที่วิ่งติดตามมา นางตรงเข้าไปประคองสตรีนางนั้น ที่แท้นางเป็นศิษย์คนที่สามแห่งสำนักตำหนักหมื่นเทพนั่นเอง เหวินอี้ บุตรชายเจ้าสำนักตำหนักหมื่นเทพลวิยู่เฉียน ส่งเสียงเปล่งวาจาแผ่วเบาราวกระซิบ ยิ่งกล่าววาจาคล้ายยิ่งห่างไกล สองตามือมองเหลือบแลภรรยารัก ส่งเสียงริมโสดผู้เป็นบิดาว่า บิดา ข้าพเจ้าไม่เห็นใบหน้า มันแต่งกายด้วยชุดดำปกปิดมิดชิด กระทั่งศีรษะใบหน้ายังคลุมไว้ด้วยผ้าดำ ถ้าร่างรวดเร็วลงมือเพียงสองฝ่ามือ ข้าพเจ้าพร้อมทั้งเพ่ยอิง คล้ายถูกภูผากดทับบดร่าง บิดาท่าน ท่านต้องช่วยเหลือลูกข้าพเจ้า ช่วยเหลือกลับมาให้ได้ ยามนั้นศิษย์สตรีคนที่สามไม่มัวชักช้ารีรอ ประคองร่างเพ่ยอิงเข้ามาใกล้ๆให้สามีภรรยาสัมผัสมือกันเป็นครั้งสุดท้าย นางเองอดหลั่งน้ำตาออกมา ด้วยความเวทนาสงสารมิได้สำหรับกับคนอื่นๆล้วนไม่แตกต่างกัน รวมทั้งศิษย์ที่เหลืออีกสี่คน ของสำนักตำหนักหมื่นเทพ คนทั้งสี่ยืนซึมเศร้าเศร้าโศก กระทำสิ่งใดไม่ถูกอยู่เนิ่นนาน บิดา ข้าพเจ้ามีเรื่องราวหนึ่ง ที่ต้องบอกกล่าวแก่ท่าน เพ่ยอิงนางให้กำเนิดทารกน้อยทารกน้อยมีมี ถึง ลวิเหวินอี้ รวบรวมเรี่ยวแรงได้เพียงนี้ มันกล่าวกระซิบริมโสตบิดาเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่ร่างจะสั่นกระตุกคราหนึ่ง เหลือบสายตาแลภรรยารัก ในขณะที่สายตานางก็เหม่อค้าง จ้องมองใบหน้าสามีโดยอาลัยอาวรณ์ สุดท้ายสิ้นลมหายใจไปพร้อมๆกัน เจ้าสำนักตำหนักหมื่นเทพลวิยู่เฉียน ส่งเสียงตะโกนก้องร้องลั่นสถานสะเทือนไปทางยอดเขา น้ำตาเจ้าสำนักตำหนักหมื่นเทพไหลลังดังสายน้ำ สองมือกอดร่างไร้วิญญาณ ของลวิเหวินอี้บุตรชายแนบแน่นไว้ในอ้อมอก อรุณไทยไขแสงในยามเช้า แสงสีทองเรืองรองสาดส่อง ค่อยๆฉาบทาบอับพื้น สำนักตำหนักหมื่นแทบเขาหมื่นเซียนช้าๆจากทางบุรพาทิศ เจ้าสำนักตำหนักหมื่นเทพลวิยู่เฉียน ในยามนี้ยังคงนั่งกอดศพบุตรชายเอาไว้ไม่ไหวติง ค่ำคืนอันแสนโหดร้ายของธรรมชาติ และเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ข่าวดีที่จะบอกกล่าวออกไปสู่ชาวยุทธเกี่ยวกับการรับขวัญทารกน้อย ได้กลับกลายเป็นข่าวร้ายทำลายขวัญชาวยุทธไป บุตรชายกับสะใภ้ของสำนักอันดับหนึ่งของบูลิม ถูกฝ่ามือสังหารโหดเหี้ยมอำมหิต สำนักตำหนักหมื่นเทพ ในค่ำคืนเดียวสูญเสียสามชีวิต อีกทั้งทารกน้อยถูกช่วงชิง สูญหายไปถึงสองคน ที่ช่วยเหลือเอาไว้ได้ มีเพียงทารกน้อยผู้หนึ่ง นั่นคือทาริกาอ้วนท้วนสมบูรณ์ ซึ่งให้กำเนิดจากศิษย์คนที่ห้าของสำนักตำหนักหมื่นเทพ นางเป็นผู้ที่รวบรวมเรี่ยวแรง พุ่งร่างคว้าแย่งชิงร่างลูกน้อย กลับมาได้จากคนชุดดำผู้หนึ่ง หลังจากเหตุการณ์ในค่ำคืนนั้น สำนักตำหนักหมื่นเทพ เกิดความวุ่นวายหลายเรื่องราว ศิษย์ในสำนักต่างแบ่งแยกไม่ลงรอย ไม่ทราบว่าเกิดเรื่องราวใดขึ้น ศิษย์คนที่สามถูกอปะเปหิออกจากสำนัก ส่วนศิษย์คนที่สองกับศิษย์คนที่ห้าลอบให้ความร่วมมือกับฝ่ายมารอธรรม เมื่อมาเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเช่นนี้ หลังจากจัดการเรื่องราวต่างๆในสำนักตำหนักหมื่นเทพแล้ว เจ้าสำนักละวิยู่เฉียน ท่านตัดสินใจที่จะอำลายุทธภพเพื่อจบปัญหาความวุ่นวายต่างๆที่เกิดขึ้น ดังนั้น เจ้าสำนักตำหนักหมื่นเทพละวิยู่เฉียน ได้ส่งเทียบเชื้อเชิญถึงบรรดาชาวยุทธทั้งหลาย ให้มาพร้อมเพรียงกัน ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด ซึ่งตรงกับเทศกาลศาสตร์ตงชิวในเทียบเชิญเจ้าสำนักตำหนักหมื่นเทพใช้ชื่อว่างานอำลาบูลิม ทำลายคัมภีร์ยุทธพอข่าวนี้แพร่สะพัดออกไป วันนี้จึงมีบรรดาชาวยุทธจากทั่วสารทิศต่างหลั่งไหลเดินทางขึ้นเขาหมื่นเซียน อันเป็นที่ตั้งของสำนักตำหนักหมื่นเทพ ยามนั้น ร่างในอาภรณ์สีเหลืองทองของผู้ทรงศีล ท่าทางเมตตากรุณาผู้หนึ่ง ส่งเสียงเอ่ยกล่าวว่า อามิตรพุทธ ในเมื่อประสบยู่เฉียน ท่านคิดจะกระทำเช่นนี้อาตมาก็ต้องส่งเสริม สระเอกี้ยบชิกใต้สื่อฉายามักฟ้าคุณธรรมเจ้าอาวาสวัดเส้าหลินยกมือข้างขวานิ้วทั้งห้าแนบชิดติดกันพร้อมกับคล้องพวงประคำสีดำสนิทเส้นหนึ่งอยู่ระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ปลายนิ้วยกจรดชิดติดปลายคางเอ่ยคำจำเริญไม่ขาดปาก ด้านตรงกันข้ามยืนไว้ด้วยชายชราคร่างสูงโปร่งสวมอาภรณ์สีดำตัดขาวชุดยาวสะบัดพลิ้วไหวต้านแรงลมแต่ทว่ายืนสงบนิ่งมิเคลื่อนไหวคนทั้งสองมีอายุล่วงเลยเข้าวัยเก้าสิบห้าปีแล้วหากทว่าสระเอกี้ยบชิกใต้ซื้อดูค่อนข้างจะชรากว่าเล็กน้อยทั้งทั้งที่อายุไม่แตกต่างกันแต่กระนั้นดวงตาของทั้งสองกลับเจิดจ้าดุจอินทรีจับจ้องเหยื่อ เหนือดวงตาของทั้งคู่ประดับด้วยคิ้วยาวสีขาวนวลยามต้องลมกลับพลิ้วสะบัดท้าทายสายลมอยู่ไปมาหนวดเคราสีขาวเหนือริมฝีปากยาวย้อยลงมาถึงหน้าอกแต่กระนั้นยังมิอาจปกปิดรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าเอาไว้ได้จะแตกต่างกันอยู่บ้างตรงที่ศีรษะของสระเอกี้ยบชิกใต้ซือไม่หลงเหลือเส้นผมแม้แต่เส้นเดียว สำหรับกับผู้ที่ถูกเรียกหาว่าประสบยู่เฉียนล้วนปกคลุมด้วยเส้นผมสีขาวราวเส้นไหมเงินกลุ่มหนึ่งทั้งสองเป็นปรมาจารย์แห่งยุคสระเอกี้ยบชิกใต้ซือแห่งวัดเส้าหลินและละวิยู่เฉียนฉายาเซียนเมฆาล่องลอยเจ้าสำนักตำหนักหมื่นเทพ ยามนั้นสระเอกี้ยบชิกใต้ซือท่านคล้ายทอดถอนใจคราหนึ่งส่งเสียงกล่าวเนิบนาบกับละวิยู่เฉียนว่า กล่าวย้อนไปก่อนหน้านี้เรื่องราวเมื่อหลายปีก่อนตอนที่ประสบยังมิได้ก่อตั้งสำนักบนเขาหมื่นเซียนแห่งนี้มีอยู่หลายครั้งที่เกิดเหตุการณ์นองเลือดสืบเนื่องมาจากคัมภีร์ยุทธสุริยันจันทราอันเป็นที่หมายตาของบรรดาชาวยุทธทั้งแผ่นดินท่านยังจดจำเหตุการณ์เหล่านั้นได้หรือไม่ เจ้าสำนักนักตำหนักหมื่นเทพละวิยู่เฉียนพยักหน้าคราหนึ่งคล้ายจดจำได้ส่งเสียงกล่าวตอบว่า ท่านไต้ซอสระอื้อออกเล่าได้ถูกต้องถึงแม้ว่าในเวลานั้นข้าพเจ้าจะตัวคนเดียวไม่มีสิทธิ์เหมือนในตอนนี้แต่ทว่าคัมภีร์ยุทธสุริยันจันทรายังนำความยุ่งยากแก่ข้าพเจ้าเพียงเพื่อรักษาคัมภีร์เล่มนี้ไว้จึงทำให้เกิดเพศภัยมากมายให้ต้องนองเลือด ปรมาจารย์แห่งบูลิมทั้งสองกำลังสนทนากล่าวถึงคัมภีร์ยุทธเล่มหนึ่งซึ่งเรียกว่าคัมภีร์ยุทธสุริยันจันทราภายในคัมภีร์ที่ว่านี้บันทึกเคล็ดวิชาล้ำเลิศกล่าวขานกันว่าหากผู้ใดได้ฝึกปรือเพียงท่าสองท่าสามารถท่องยุทธภพได้โดยไร้ผู้ต่อต้านดังนั้นมีหลายครั้งที่ละวิยูเฉียนถูกค่ายพักสำนักมันรวมตัวกันเพื่อแย่งชิงคัมภีร์เล่มนี้แต่ทว่าท่านมีฝีมือสูงล้ำจึงรักษาคัมภีร์เอาไว้ได้ เจ้าสำนักตำหนักหมื่นเทพละวิยูเฉียนส่งเสียงกล่าววาจาต่อว่า ในตอนนั้นข้าพเจ้าในวัยฉกรรจ์นับว่าเลือดร้อนระอุอยู่บ้างทุกครั้งที่เกิดเรื่องราวได้ตอบโต้กลับไปไม่อ่อนข้อให้มารอธรรมหลังจากนั้นจึงตัดสินใจลี้กายหายตัวจากยุทธภพไปจนไร้ข่าวคราวในเวลานั้นทำให้ยุทธภพสงบอยู่ช่วงหนึ่งจวบจนกระทั่งข้าพเจ้าหวนกลับสู่ยุทธภพอีกครั้งพร้อมกับนำภาษิตมาด้วยห้าคน สระเอกี้ยกชิกใต้สื่อเจ้าอาวาสวัดเส้าหลินแสดงสีหน้าครุ่นคิดหวนนึกถึงความหลังครั้งนั้นแล้วส่งเสียงกล่าววาจาว่า อามิตรพุทธในขณะนั้นตอนที่ประสบคืนกลับยุทธภพอาตมาทราบว่าท่านมีลูกศิษย์มาด้วยห้าคนจึงเห็นว่าไม่ควรเร่ร่อนท่องเที่ยวหรือหลบซ่อนตัวอีกจึงเลือกเขาหมื่นเซียนแห่งนี้สนับสนุนให้ประสบใช้เป็นสถานที่ก่อตั้งสำนักผ่านไปไม่นานเท่าใดคาดคิดมิถึงว่าท่านกับศิษย์ทั้งห้าคนจะสามารถสร้างชื่อเสียงเกรียงไกรกระทั่งก้าวขึ้นมาเป็นสำนักอันดับหนึ่งของยุทธภพ ปรมาจารย์ทั้งสองของบูลิมต่างเงียบงันอยู่ครู่หนึ่งหลังจากนั้นสระเอกี้ยกชิกใต้สื่อส่งเสียงเอ่ยกล่าวว่า อาตมาคิดว่าผลบุญกุศลครั้งนี้ช่างใหญ่หลวงนักประสบยู่เฉียนคิดจะยุติเรื่องราวทั้งหลายที่เกิดขึ้นในยุทธภพอันเกิดมาจากคัมภีร์ยุทธสุริยันจันทราชาวยุทธต่างแข่งแย่งช่วงชิงคัมภีร์เล่มนี้มาหลายสิบปีแล้วมีหนำซ้ำศิษย์ทั้งห้าของประสบต่างไม่เห็นแก่สำนักตนแบ่งแยกเป็นหลายฝ่ายทำร้ายกันเองด้านพรรคมารกลับกล้าแข็งยุทธภพลุกเป็นไฟฝ่ายธรรมกลับกลายเป็นอธรรมคิดเข็นฆ่ากันเองเพียงเพื่อคัมภีร์ยุทธคิดแล้วช่างน่าเศร้าใจยิ่งนัก เจ้าสำนักตำหนักหมื่นเทพลวิยู่เฉียนส่งเสียงกล่าวตอบเห็นด้วยว่า ถูกต้องของท่านใต้สื่อดังนั้นข้าพเจ้าได้ไตร่ตรองดีแล้วจึงจะทำลายสำนักตำหนักหมื่นเทพเสียพร้อมกับทำลายคัมภีร์เล่มนี้ไปพร้อมๆกับร่างของข้าพเจ้าลงใต้ผาเทพนิรันดร์แห่งนี้ ด้านหลังเป็นหน้าผาสูงชันมองไม่เห็นก้นหุบเหวเห็นเพียงหมอกสีขาวปกคลุมล่องลอยราวปุยนุ่นที่ผ่านมายังไม่เคยมีผู้ใดสามารถลงไปถึงก้นหุบเหวแม้แต่ผู้เดียวหากพลัดตกลงไปรับรองได้ว่าร่างต้องแหลกเหลวละเอียดเป็นผุยผงต่อให้มีเทพยดาฟ้าดินคุ้มครองยังต้องขาดอากาศหายใจอยู่ดี ลานกว้างยืนไว้ด้วยชาวยุทธที่มาจากทั่วทุกสารทิศต่างทราบข่าวว่าวันนี้เจ้าสำนักตำหนักหมื่นเทพลวิยู่เฉียนจะฝังร่างตนเองพร้อมคัมภีร์ยุทธสุดยอดวิชาลงใต้ผาเทพนิรันดร์แห่งนี้จำเดิมนั้นเจ้าสำนักละวิยู่เฉียนท่านจะทำลายสำนักรวมทั้งสิ่งปลูกสร้างไปด้วยแต่ทว่าสระเอกี้ยกชิกใต้สื่อได้เอ่ยปากขอร้องเอาไว้เพื่อเก็บไว้ให้คนรุ่นหลังได้ระลึกถึงเรื่องราวจะได้ไม่เกิดโศกนาฏกรรมเช่นนี้อีก ดวงตะวันลอยตระหง่านส่องแสงเปล่งรัศมีอันร้อนแรงเจิดจ้าพร้อมจะแผดเผาทุกสรรพสิ่งให้มอดไม่ไปตรงหน้าแต่ทว่าธรรมชาติยังสร้างความสมดุลยังมีจันทราที่ส่องแสงนวลผ่องอำพันคมแสงสุริยันอันร้อนแรงสองสิ่งต่างสะกดและส่งเสริมกันอย่างลงตัว เจ้าสำนักตำหนักหมื่นเทพลวิยู่เฉียนแหงนหน้าขึ้นมองดวงตะวันที่ล่องลอยอยู่เหนือศีรษะพร้อมกับล้วงคัมภีร์ออกมาจากดอกเสื้อก้าวเท้าช้าๆเข้าหาหน้าผาอันสูงชันจากนั้นท่านฉีกคัมภีร์ในมือออกเป็นสองส่วนส่งเสียงหัวเราะอย่างสบอารมณ์ก่อนจะกระโดดทิ้งร่างลงสู่หุบเหวเบื้องล่างจบสิ้นทุกเรื่องราว ร่างสองสายทะยานโลดแล่นละเลี้ยวมาสภาวะท่าร่างดูดวิญญาณผีพูดพรายมาจากต่างทิศร่างทั้งสองพุ่งเข้าหาเจ้าสำนักตำหนักหมื่นเทพลวิยู่เฉียนราวลูกเกาทันหลุดจากแหล่งเป้าหมายเป็นคัมภีร์ยุทธสองส่วนในมือท่านนั่นเองคัมภีร์สุริยันกับคัมภีร์จันทรา หยกเหินลมชนชโลธร